นักเรียนในคลาสกิฟต์ทุกคนจะได้รับอภิสิทธิ์สูงสุดในโรงเรียนแห่งนี้
แล้วนายเข้ามาได้ไงอ่ะ
เด็กกิฟต์จะใช้สามเมื่อไหร่ก็ได้ไง
และได้รับการอนุโลมด้านการแต่งกาย
ฮัลโหล
ได้ใช้ของดีๆทุกอย่างของห้องอื่น มันคือโลกของพวกอัจฉริยะแค่ไม่กี่สิบคนจะได้ทุนเรียนฟรีจนถึงมหาลัย และการสอบวัดระดับม.4 ครั้งแรกเนี่ยมันคือการสอบเพื่อคัดเลือกเด็กเข้าห้องกิฟต์
แล้วคนธรรมดาอย่างพวกเราจะฝืนทำไมวะ
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูเป็นคนธรรมดา
เธอชื่อปาวเล่ใช่ปะ ยินดีด้วยนะ แล้วเจอกันในห้องกิฟต์
มึงแต่คลาสนี้มันแปลกจริงนะเว้ยยิ่งเรียนแล้วแม่งรู้สึกเหมือน
เหมือนอะไร
ตอนนี้มึงอยู่ต่ำกว่ากูแล้วนะ
ฉันไม่มีทางยอมแพ้ให้วิธีสกปรกของแกหรอก
เรามีพลังไว้เพื่ออะไร
ศักยภาพในตัวเราเนี่ยแหละที่จะทำให้เราไม่ถูกทอดทิ้ง
ไม่หลับมากี่วันแล้ว
กูเกลียดมันกูอยากให้มันหายไปอ่ะหายไปตลอดกาลเลย
กูไม่รู้หรอกนะว่าศักยภาพของมึงคืออะไร คนอย่างมึงอ่ะจะมีปัญญาทำอะไรได้วะ
คุณจะได้ใช้ศักยภาพชี้นำคนที่ต่ำกว่าไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น
ฉันไม่เชื่อว่าเธอจะจัดการเด็กพวกนี้ได้
ขอให้พวกเธอทุกคนสนุกกับการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง
ที่เธอเป็นแบบนี้เพราะเธอใช้ศักยภาพมากเกินไปใช่ไหม
ทำแบบนั้นทำไมอะเวฟ
เพื่อพิสูจน์ไงว่าเราอ่ะไม่ว่าแพ้คนเหี้ยๆพวกเธอ
ความเก่งอะแม่งไม่ได้ชนะทุกอย่างหรอกเว้ย